สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้กลับมาอยู่กับซางบ้านทุ่งอีกมื้อหนึ่งครับผม มื้อนี้ พามาชมบรรยากาศ ที่กำลังขึ้นนะครับที่กำลังขึ้นโครงสร้าง ว่าเฮาขึ้นขั้นตอนเฮาเป็นจั่งใดเนาะครับเฮาใส่เหล็ก แบบไหนเนาะครับเหล็กเฮาก็เป็นเหล็กใหม่ครับเหล็กใหม่มอกครับผม เฮาขึ้นตัวนี้เฮากำลังขึ้นของสเปคขึ้นรถเกี่ยว DC 70นะครับผม ยังบ่ทันได้มีเจ้าของนะครับช่วงนี้ พ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่กำลังมองหาเนาะครับผม เทรลเลอร์ขึ้นรถเกี่ยวรถไถรถแมคโครเนาะครับผม สอบถามเข้ามาได้ครับผม 0878694063 เนาะครับผม กิ่งกลางสอบถามเข้ามาได้ครับผม หรือว่าสะดวกเนาะครับสะดวกสิมาเบิ่งของก็ พิกัดเฮาอยู่ที่บ้านหนองปลาแดกครับหนองปลาแดกตำบลเมืองแก อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์เนาะครับผม สะดวกบ่ไกลก็แวะเข้ามาชม แวะเข้ามากินน้ำเย็นๆนำกันก่อนเนาะครับผม สร้างก็เริ่มขึ้นโครงสร้างนะครับเป็นโครงสร้าง รถเกี่ยวเฮาก็ใช้เหล็กหน้าซีเนาะครับผมเหล็กหน้าซี ครับผม ลำที่เฮาเสร็จพร้อมส่งก็มีครับ แต่สองลำนี้ บ่ทันได้มีเจ้าของเนาะครับผมบ่ทันได้มีเจ้าของ รอผู้ใหญ่ใจดีครับมารับไปดูแลครับผม ตัวนี้เป็นสเปคขึ้นรถเกี่ยว70ครับผมราคาอยู่ที่ 37,000 นะครับราคาอยู่ที่ 37,000 บาทนะครับผม ระยะทางถ้าบ่ไกลกันก็ฟรีส่งครับฟรีส่งฮอดบ้านเนาะครับผมราคานี้ สเปคของเขาอยู่ที่1.90 เมตรเนาะครับความกว้างเนาะครับผม ความยาวเฉพาะที่ปูพื้นนะครับหม่องปูพื้นเนาะครับยาวอยู่ที่4เมตร แล้วก็ความกว้างที่ตำแหน่งที่เฮา ปูพื้นก็อยู่ประมาณ65เซนเนาะครับผม65เซน ขึ้นรถเกี่ยว DC 70แท็กสิเหยียบตรงที่เฮาปูพื้นพอดีครับผม สเปคขึ้นรถเกี่ยว DC 70 68หรือว่ารถเกี่ยวDC 60ก็ขึ้นได้ครับผม ช่วงท้ายของเทรลเลอร์นะครับบันไดเฮาสิสามารถ ถอดออกได้ครับผม สามารถถอดออกได้เพื่อบางเทื่อเนาะครับรถเกี่ยวเฮามันติดลมเฮาก็สามารถเอาบันไดเนาะครับไปสอดใต้แท็กได้นะครับ ช่วยในการเอารถเกี่ยวขึ้นจากลมเนาะครับผม ก็ใช้ได้หลากหลายเนาะครับผม ก็ฝากไว้นำครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่กำลังมองหาเทรลเลอร์ไปใช้งานเนาะครับผม ที่กำลังหาเนาะครับผม บ่ว่าแต่สิสเปครถเกี่ยว DC 70 DC 95 93 หรือว่า 105 108 เนาะครับผม ก็สอบถามเข้ามาได้ครับผม 087-869-4063 เนาะครับ เบอร์นี้ทั้งโทรและไลน์เนาะครับผม โทรมาปรึกษาได้ครับผม มาสอบถามก่อนได้ว่าเฮาใช้เหล็กแบบไหน รถเฮาขนาดไหนเนาะครับผม ถ้าว่าบ่ไกลกันก็มาดูเนื้องานที่เฮาเฮ็ดได้ครับผม ว่าเฮาใช้เหล็กหนาเหล็กบาง สามารถสิรับน้ำหนักได้บ่เนาะครับผม เพื่อให้มั่นใจในการใช้งานของพ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้ก็มาพบพ้อพ่อแม่พี่น้องส่ำนี้ก่อนนะครับผม มื้อหลังเดี๋ยวสิเอาคลิปดีๆ มาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกัน มื้อนี้กล่าวคำว่าสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ครับผม